สวัสดีค่ะ
โต้ง ทูพี อ้อนพลอยเฌอมาลย์หลังจำใจต้องห่าง โดนแซวว่าคลั่งรักทั้งคู่เลยค่ะสำหรับคู่รักใหม่ป้ายแดงของวงการบันเทิง อย่างนักแสดงสาวพลอยเฌอมาลย์ และแรปเปอร์หนุ่มคนดังอย่างโต้ง ทูพี เพราะมักจะตัวติดกันตลอด แถมยังมีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ติดตามกันรัวๆ จนแฟนๆต้องแห่แซวเลยค่ะว่าคลั่งรักเวอร์ แต่ล่าสุดก็จำใจต้องห่างหลังพลอยไปเที่ยวและเช็คอินที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ พร้อมแคปชั่นว่า ถ้าใจสะอาดน้ำก็ไม่ต้องอาบ ซึ่งไม่นานโต้งก็ได้ออกมาเผยภาพตอนที่กำลังวิดีโอคอลพร้อมกับข้อความอ้อนๆเลยว่า รีบกลับมาเลยถึงลอนดอนแล้ว เพิ่งจะมาถึงลอนดอนปุ๊บหวานใจก็รีบตามให้กลับไทยแล้วค่ะ ดูเหมือนว่าจะเป็นการห่างกันครั้งแรกหลังกำลังศึกษาดูใจกัน เพราะก่อนหน้านี้ก็มักจะมีโมเมนต์ว่าอยู่ด้วยกันตลอด แม้หนุ่มโต้งจะต้องไปร้องเพลงที่ต่างจังหวัด แต่ก็ยังเห็นสาวพลอยอยู่เคียงข้าง การห่างกันครั้งนี้คงจะทำให้คิดถึงหวานใจคนสวยไม่น้อยเลยค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ